It'll be better if we had just never met.
I wish we never met. We broke up on Pico chat, crying on my DS. I went to a birthday party for one of your friends. But now that this is over, I can hate them. I don't have to pretend.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์
พ่อแม่อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรามาก แต่ป้าข้างบ้านคาดหวังกับกูเสมอ เสือกเก่งจริงๆเฮีย
ผมไม่กล้าคบกับใครหรอกครับ ผมมันจน ผมมันหน้าตาไม่ดี
ผมมันกระจอก
คิมเคยเป็นปะแบบ มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะ
ถ้าคนมันรักกันจริงอ่ะ มันต้องอย่าลืมกินนมอะไรของมึงเนี่ยไอ้ดิวกูถ่ายคลิปอยู่
ขำ ไม่ไหวละ
ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เราจับได้ว่าแม่งแฟนเราแม่งมีคนอื่นอ่ะ อย่าตั้งคำถามนี้นะเว้ย ตกลงว่ามึงจะเลือกใคร เพราะแม่งเป็นคำถามที่แม่งลดคุณค่าตัวเองสุดๆอ่ะ ทำไมอ่ะ เราเป็นตัวจริงอยู่ดีๆ เราต้องกลายไปเป็นตัวเลือก ตัวเลือกให้คนเหี้ยๆเนี่ยนะ เรามีคุณค่ามากกว่านั้นเชื่อดิ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา อยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรสยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวเหี่ยวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา เช้าฝัดผัดฟักเย็นฟัดฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างฝาความเช้าชามขาวความค่ำความความชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเกลือกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินน้ำเหงือกกินน้ำฟันทานแบกปืนเบิกปูนบกตึกก่อนไปบกตึกแบกปืนไปแบกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดน้ำมันทหารแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก